สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ Zenerio Oracle นะครับในคลิปนี้ก็เป็นคลิปของการดูดวงให้กับชาวราศีตุลครับและชาวราศีตุลนะครับคือคนที่เกิดในวันที่ สิบแปด ตุลาคมจนถึง สิบหก พฤศจิกายนนั่นเองครับ เช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงการงานการเงินความรักให้กับชาวราศีตุลในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เช่นเคยนะครับเรื่องแรกเราจะไปดูกันในเรื่องของการงานกันก่อน การงานของชาวราศีตุลในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ คนที่มีงานทำแล้ว จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการงานออกมาอย่างไรบ้าง ทางด้านการงานของชาวราศีตุลในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ คุณจะเห็นภาพสองตายาย นั่นก็คือการงานนี้จะได้รับการสนับสนุนหรือได้รับการมอบหมายงาน จากผู้สูงอายุหรือคนที่มีวุฒิภาวะกว่าคุณนะครับ นอกจากนี้แล้วการงานที่เหมาะสมในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ จะเป็นงานเกี่ยวข้องกับงานบริการ เป็นงานที่คุณต้องใช้ปากในการประชาสัมพันธ์หรือการชักจูงลูกค้านะครับ ยิ่งเรียกได้ว่าพูดดีเท่าไหร่ ก็จะยิ่งได้งานได้เงินมากขึ้นเท่านั้นนะครับ งานในเดือนนี้ก็จะออกมาในลักษณะนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็ลองสังเกตดูนะครับว่าช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ชาวราศีตุลนั้นจะมีเกณฑ์การงานในเรื่องของงานบริการ การใช้วาจาคำพูดเกี่ยวข้องกับงานหรือไม่นะครับ ถ้าหากว่าเป็นในส่วนนี้นะครับ เรียกได้ว่างานเดือนนี้ก็จะปังเป็นพิเศษเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นการที่เรียกได้ว่าช่วงเดือนโควิดแบบนี้นะครับ การใช้สื่อโซเชียลมีเดียรวมไปถึงการประชาสัมพันธ์ต่างๆ ย่อมเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ ก็เรียกได้ว่าเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ชาวราศีตุลใครที่พูดเก่งๆ ใครที่ใช้ ปากในเรื่องของการหาเงินเก่งนะครับ เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่เฮงสำหรับคุณนะครับ ส่วนใครที่กำลังหางานใหม่รวมไปถึงกำลัง จะย้ายสายงานนะครับ เดือนกรกฎาคมนี้ราศีตุลจะออกมาเป็นอย่างไร เอาละครับ ดูจากไพ่แล้ว ก็เรียกได้ว่าเป็นเดือนที่น่ายินดีนะครับ เดือนนี้นะครับก็จะเป็นเดือนที่พิเศษสุดสำหรับใครที่กำลังจะย้ายงานหรือเริ่มต้นงานใหม่ เป็นช่วงจังหวะโอกาสที่เหมาะสมนะครับ คุณจะย้ายหรือ มีการโยกย้ายตำแหน่งในส่วนที่สูงขึ้น รวมไปถึงได้งานที่คุณรู้สึกว่าจะได้ยกระดับตัวเองมากขึ้นนะครับ เดือนนี้ก็จะมีส่วนในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณจะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนทางด้านการเงินด้วยนะครับ เรียกได้ว่าจะเป็นเดือนที่พิเศษสุดสำหรับชาวราศีตุลที่กำลังจะเริ่มงานใหม่ หรือกำลังจะย้ายงาน ย้ายตำแหน่งในระดับที่สูงขึ้นนะครับ แสดงความยินดีกับชาวราศีตุลด้วยนะครับ จากการงานมาดูการเงินและโชคลาภกันบ้างนะครับ หลายคนรอคอยในเรื่องนี้ ชาวราศีตุลเดือนกรกฎาคมนี้มีโชคลาภอย่างไร มีการเงินสถานะการเงินจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับเรื่องการเงินของชาวราศีตุลในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้น่าเป็นห่วงหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าอาจจะมีปัญหาหรือมีข้อผิดพลาดเหตุปัญหาเกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ต้องให้แก้ไขนะครับ เป็นช่วงที่ถือได้ว่าคุณนั้นจะต้องชดใช้ในเรื่องของการเงินนะครับ กับคนที่คุณเคยทำกับเขามาก่อนใน ชาติไหนก็แล้วแต่นะครับ เขาอาจจะมาทวงในช่วงเดือนนี้ อันนี้พูดถึงในส่วนของสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ ในช่วงเดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเสียเงินเสียทอง และข้อผิดพลาดในเรื่องของการเงินเกิดขึ้น ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ และนอกจากนี้เองในเรื่องของโชคลาภอาจจะมีเข้ามาให้เห็น และอาจจะมีเข้ามาให้คุณนั้นได้ชื่นใจบ้างพอสมควรนะครับ ก็เดือนนี้นะครับก็เป็นเดือนที่ ชาวราศีตุลต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินเป็นพิเศษด้วยนะครับ และโชคลาภอาจจะเข้ามาให้คุณได้ชื่นใจ ลองสังเกตดูนะครับ ช่วงเดือนกรกฎาคมนี้จะมีเกณฑ์อย่างที่บอกไปหรือเปล่านะครับ การงานการเงินไปแล้วนะครับ มาดูในเรื่องของความรักกันบ้าง ความรักของคนที่มีคู่แล้ว ชาวราศีตุลในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ มาดูความรักของชาวราศีตุลกันบ้างนะครับ เอาละครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับชาวราศีตุลที่มีคู่แล้วนะครับต้องเอาใจใส่กันและรวมไปถึงดูแลซึ่งกันและกันให้เป็นอย่างดีนะครับช่วงเดือนนี้คุณจะได้รับโชคหรือได้รับ สิ่งสำคัญในชีวิตเข้ามาด้วยนะครับ คนที่มีคู่แล้วนะครับในช่วงเดือนนี้ลองไป เคารพสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้น่าจะเป็นเดือนที่ คุณทั้งสองคนนะครับจะได้ร่วมกันส่งเสริมพระพุทธศาสนานะครับได้ร่วมกันก่อบุญขึ้นในช่วงเดือนนี้นะครับเนื่องจากว่าจากไพ่ใบที่สองจะเห็นได้ว่า แต้มบุญของคุณอาจจะน้อยไปสักหน่อยในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้น่าจะเป็นโอกาสอันเหมาะแล้วนะครับที่ไพ่อยากจะบอกให้กับคุณทั้งสองคนได้ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้และน่าจะเป็นเดือนที่ดีสำหรับคนที่มีคู่รักชาวราศีตุลครับ มาดูคนโสดกันบ้างนะครับคนโสดราศีตุลจะมีเกณฑ์เรื่องความรักอย่างไรบ้าง เอาละครับคนโสดราศีตุลในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับอาจจะได้พบเจอคนที่ถูกใจนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการได้ ใช้ชีวิต บางส่วนร่วมกันมีการสร้างสรรค์เพกเพกเพก สำหรับคนโสดชาวราศีตุลในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับจะเป็นเดือนที่คุณนั้นสามารถพิชิตใจหรือสามารถที่จะตกลงกับใครบางคนที่คุณได้แอบรักหรือแอบชอบอยู่นะครับเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณนั้นได้เริ่มปฏิสัมพันธ์หรือสร้างความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นระหว่างสองคนแต่ก็จะเป็นในลักษณะที่แชร์กันนะครับก็อาจจะมีการ แบ่งกันออกค่าใช้จ่ายบางสิ่งบางอย่างที่คุณนั้นได้ทำร่วมกันนะครับนอกจากนี้จะมีการขอความช่วยเหลือกันเกิดขึ้นระหว่างคุณทั้งสองคนด้วยส่วนในเรื่องของการเดินทางการไปเที่ยวไหนมาไหนในช่วงเดือนนี้น่าจะยังติดขัดอยู่นะครับอาจจะเป็นเพราะสถานการณ์โควิดหรือสถานการณ์บ้านเมืองณขณะนี้ไม่เอื้ออำนวยในการที่จะออกไปไหนไปเที่ยวไหนมาไหนด้วยกันนะครับสภาพของคนที่ ยังโสดอยู่นะครับในเดือนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใครที่มองหาหรือใครที่กำลังเริ่มจะทำความรู้จักกันนะครับก็ขอให้ใช้ระยะห่างในเรื่องของ New Normal นะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้และค่อยมีเวลาหรือว่ามีจังหวะที่เหมาะสมนะครับหายจากวิกฤตการณ์โควิดแล้วค่อยเดินหน้าในเรื่องความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับสำหรับชาวราศีตุลที่ยังโสดอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ครับ จากการงานการเงินความรักมาปิดท้ายกันสี่ใบสุดท้ายที่ไพ่อยากจะบอกกับชาวราศีตุลนะครับ มาดูใบสุดท้ายนี้กันก่อนเลยนะครับใบสุดท้ายนี้น่าจะเป็นใบที่เกี่ยวกันในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้อาจจะเป็นเดือนที่สิ่งที่มองไม่เห็นนะครับสิ่งที่เราเคยทำกับเขามาก่อนแล้วอาจจะตามมาทวงในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้อย่างไรก็แล้วแต่นะครับต้องระมัดระวังชีวิตในช่วงนี้ให้ดีนะครับสำหรับชาวราศีตุลคุณอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วก็โฟกัสให้ดีในเรื่องการเดินทางไปไหนมาไหนหรือการใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้แต่เชื่อแน่ว่านะครับคุณจะผ่านไปได้ด้วยดีหากคุณนั้นมีสตินะครับ แล้วก็สิ่งไหนที่คุณนั้นได้ตั้งเป้าประสงค์ไว้รวมไปถึงมีจุดมุ่งหมายในชีวิตที่จะทำและสำเร็จได้ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับไพ่บอกว่าคุณน่าจะผ่านมันไปได้และทำมันสำเร็จในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีตุลนะครับผ่านเรื่องราว ทั้งดีและไม่ดีในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ไปได้นะครับ และทั้งหมดนี้คือชาวราศีตุลในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปสำคัญๆแบบนี้คุณจะได้ไม่พลาดนะครับ แล้ววันนี้ชาวราศีตุลลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ